เพิ่นบ่เบิ่งข่อยจบเนาะ เพิ่นว่าข่อยชิปว่าซั่นเอ้าชิปอีหยังก็สิรู้อิหยังก็รู้เนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวเดือนมีเนื้อติดมันค่ะ สาวเดือนย่างแบบ บ่สุกเนาะค่ะเนาะล่าง ย่างแบบสะดุ้งไฟจะเฮ็ดน้ำตกเนื้อ ติดมันค่ะโอ้ไขมาแล้วจ้ะ <laughs> สาวเดือนก็จะปรับปรุงให้เบิ่งเนาะค่ะสาวเดือนใส่พริก พริกผง เอาตามความชอบนะคะเนาะเผ็ดๆ <laughs> หรือมักเผ็ดก็ใส่ ข้าวคั่วค่ะ ชูรส ใส่หลายก็นัวค่ะแซ่บนะคะ ใส่น้ำปลาสาวเดือนปรุงรสก่อนย่างเนื้อแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ใส่ สักช้อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ใส่มะนาวเปรี้ยวๆลงไปเลยค่ะ สองสี่ค่ะ คนหมดค่ะ เราก็ใส่พวกผักเนาะค่ะเนาะ ป๊าดคือเป็นตาแซ่บพี่น้องหอมข้าวคั่วคั่วใหม่ๆค่ะ สาวเดือนคั่วเมื่อวานใหม่ๆค่ะพี่น้องโอ้ ย่างเนื้อแล้วก็เอามาทำน้ำตกลาบเนาะค่ะเนาะแล้วแต่คนเรียกค่ะโอ้ยหอม สาวเดือนก็จะใส่พวกหอมเครื่องหอมลงไป นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมแดง ปรุงรสตามใจปากหอมๆแล้วเราก็ใส่เครื่องพวกนี้เนาะค่ะเนาะ ป๊าดพี่น้องล่ะ แซ่บจ้านะ เอาใจคนที่ไม่กินดิบเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ แบบโลนะคะเนาะย่างแบบโลป๊าดแซ่บจ้ะไปไปไป ไปแซ่บไปนัวกับสาวเดือนพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ <laughs>
สวัสดีค่ะ สาวเดือน ชาแนล จ้า แซ่บๆเมื่อนี้คนหน่อยบ่สำบายค่ะพี่น้องตื่นเช้ามาโตห่อนเฉยค่ะ กินข้าวต้ม ข้าวต้มอันสาวเดือนต้มใส่ขิงค่ะ แก้หวัดค่ะพี่น้องจ้า ข้าวต้มหมูค่ะ <laughs> สาวเดือนได้น้ำตกค่ะน้ำตกเนื้อลาบเนื้อแบบติดมันค่ะพี่น้องจ้าพี่ โดนๆจะเห็นดอกค่ะเนื้อแบบนี้ ฝรั่งเขาเจ้าบ่นิยมกินมันคือคนไทยเฮา <laughs> บางคนก็มักบางคนก็บ่มักคือว่าล่ะค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> เฮ็ดแบบแซ่บๆเลยพี่น้องผักก็มาพัว และดีได้มาอีกแล้วพี่น้องมักหลายสีนี่แล้วก็กระเทียมปลาคือเก่าค่ะมีบักทั่วเสียนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยอาจสิเอิ้นบักทั่วแขกมีสะระแหน่มีผักกาด กะหล่ำเขียวปีอืม ผักกะโอ้ยผักซี่ลาวก็มีได้พี่น้องพี่พี่พี่ <laughs> มีข้าวเหนียวพร้อมค่ะสาวเดือนนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเนาะหลายอย่างพี่น้องเอ้ยต้มข้าวแล้วมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกับของอีก ส่วนสิได้กินค่ะเมื่อยแอดแลด หิวจนเมื่อย <laughs> ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มามาสิแซ่บกับสาวเดือน แก้คาวค่ะกินเนื้อจักโบกว่าจ้ามาเด้อ สุราเป็นเหตุแก่การ ทะเลาะวิวาท
Je veux plus manger. Moi, je veux plus manger.
อย่าทำตามอันนะคะ finish แล้วเหรอ
Oui.
มาค่ะพี่น้องไป มาติดมัน อิ่มแล้วกินน้ำได้ละลูก เมื่อยกินข้าวบ่ได้ ก็เมื่อยก็กินข้าวบ่ได้ นะ แบบ ผักหลายๆบ่มีฮอด อัน หมอสิกิน อาญา <laughs> อาญาสวน มาพี่น้องป๊าดล่ะ อืม สดสด กรอบ แซ่บ แซ่บเลยจ้ะ อืม มื้อละจ้ะ เนื้อแบบนี้สิแซ่บ ติดมัน กระเทียมป่ามีแต่คนถาม กินหัวได้บ่ได้อยู่จ้ะแต่ว่า เขาเจ้าบ่นิยมมากินดอกค่ะเขาเจ้าอนุรักษ์ไว้มันโป่งขึ้นใหม่ค่ะหัวมัน เราก็กินแต่ ลำต้นลำต้นใบดอก ค่ะ หัวมันบ่สาวเดือนบ่นิยมมากินเนาะค่ะบางคนอาจจะกินเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสาวเดือนอนุรักษ์ไว้กินปีใหม่ๆต่อไป หัวมันน้อยๆนึงดอกพี่น้อง นะ คนหน่อยเบิ่งการ์ตูน อืม เขียวปี หินเนาะค่ะเนาะแซ่บ อืม เขาเดือนแซ่บ บ่ได้กินโดนจ้ะเนี่ยติดมันแบบ หากินยากอยู่ค่ะ ฝรั่งเขามักตัดถิ่มเด้พี่น้อง เขาบ่มักกินจ้ะ
Mm,
กินไอศครีมไหมคะ
mm.
เอาไหม เอาไหมเอามาให้ เอาไหม มาค่ะไปเอาไอศครีมมาให้ลูกค่ะ อันฝรั่งเขาเจ้าไข่เขาเจ้าก็กินไอศครีมเด้อค่ะเด้อ รสไข่ ฝรั่งคนไทยเขากินบ่ได้เลยพี่น้อง พิษไข่ แซ่บ รสชาติได้เลยจ้ะ
Hey, c'est moi.
มันกินอะไรคะ ตอนใหญ่หลายๆอยู่เลยพี่น้อง ผักชีลาว ไปกินข้างนอกไปพี่น้อง คุ้ม หนาว เพิ่นว่าหิมะสิมา หิมะยังจะมาอีกเลยเด้พี่น้อง มื้อนี้ สภาพแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย หนากับคนหน่อยไข่ คนหน่อยไข่แต่ที่โตนนะคะเนาะเล็กน้อยย้ำไข่ อืม ครับ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่บอกเพิ่นเขาเจ้ากันลูก อืม เว้าเรื่องคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งพี่น้องเพิ่นด่าข่อยแหมจ้ะเพิ่นด่าข่อยว่าชิปแหม <laughs> ชิป เก็บอัน สิว่าข่อยเก็บหลายล่ะพี่น้องเพิ่นบ่เบิ่งข่อยจบเนาะ เพิ่นว่าข่อยชิปว่าซั่นเอ้าชิปอีหยังก็สิรู้เนาะจ้ะเนาะชิปบ่อยากเว้ามันบ่สุภาพ กล้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ บ่เบิ่งให้มันจบซะเดินเอามาหน่อยเดียวพี่น้องแล้วก็มาแบ่งฝรั่งมาแบ่งหมู่แบ่งพวกพี่น้องกิน แบ่งฝรั่งญาติพี่น้อง
Hello.
<laughs> ฮัลโหล
Tu veux manger la glace là?
อืม อืมอืมอืม
Goûte, maman. Goûte la glace. Maman, goûte la glace.
ก็ น้องน้องกินแล้วเอาต่อมันกินต้องบอกแซ่บเพิ่นว่าข่อยอั่นกินชิปว่าซั่นชิปอิหยังก็รู้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันเขาเลยคอมเมนต์ว่าอันโอ้ยบ่เบิ่งให้มันจบเนาะค่ะเนาะซั่นดอกข่อยเอามาหน่อยเดียวหนึง <laughs> เอามาข่อยก็มาแบ่งคนอื่นกินบ่ได้มากินเจ้าของผู้เดียวค่ะก็บ่ได้เอามาหลายเด้จ้ะอืมเก็บก็รู้อยู่เนาะค่ะเนาะอืมรู้ว่าเจ้าของต้องกินภายภาคหน้าอืมเพราะว่ากระเทียมป่าเขาเจ้าอนุรักษ์ค่ะอืมเก็บพอกินค่ะบ่ได้เก็บมาขายเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ศูนย์จ้ะอืมคอมเมนต์บ่ม่วนคำว่าชิปบ่ม่วนค่ะ <laughs> แต่เพิ่นมีโปรไฟล์อยู่เด้อค่ะคือจั่งข้อยจำได้ว่าเพิ่นเคยมาเม้นข้อยช่วงข้อยเจ็บเห็ดอยู่ค่ะ <laughs> อืมศูนย์ค่ะพี่น้องอืม <laughs> เจ็บตับค่ะ <laughs> เป็นคำที่สาวเดือนบ่มักมากเลยค่ะคำนี้อย่าเว้าจ้ามันสิเข้าเจ้าของอืมเว้าบ่ม่วนบ่มักก็กดผ่านไปโลดค่ะบ่ต้องมาด่ากันเนาะค่ะเนาะเกิดเป็นคนไทยคือกันอืมครับเราจะเป็นคนที่บ่มักคำนี้มากที่สุดเลยค่ะอืมครับสิไปไสหือ
Je vais descendre.
อืมครับกินต้องจม
Mmh.
อืมหมดแล้วค่ะน้ำดำ
J'ai fini, je vais aller descendre.
โอเคอืมแบบลองดีๆเลยลูกไปแล้วอย่าอายเข้าเจ้าเนี่ยคุณมันจะเห็นอยากแล้ว บ่เครียดให้เพิ่นหรอกค่ะเพิ่นเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งเป็นยอดวิวให้เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้ะ แค่บ่มักค่ะ คอมเมนต์แบบนี้บ่มักค่ะ เจ็บตับ คนเราก็ต้องทำมาหากินแม่นบ่พี่น้องอืม
Et maman.
บ่เก็บมากินก็สิบ่ได้กินบ่ค่ะเนาะแม่นบ่อืม
Et maman. Et maman.
จ้า คนเราทำมาหากินเก็บพออยู่พอกินเนาะค่ะเนาะ รู้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เก็บโพดโพเนาะค่ะเนาะ ครับ เผ็ดทั้งแซ่บ
Maman, je vais aller faire pipi.
จ้า
Je vais,
ข้ามไหมลูก
je vais aller faire pipi, maman.
เฮ้ย
Et je reviens tout de suite, maman. À tout à l'heure.
ดูจ้า
Je vais.
ข้าวหลายก็สิบ่กินบ่เบิด ครับ อืม แบบเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะครับ อืม ผักกะเว้า บ่เบิด ผักสดกรอบหวานเนาะค่ะ มาตลาดเมื่อวาน ได้บักพริกมาแล้วค่ะ ว่าสิตำซั่ว คิดอยากน้ำตก อืม ยอด แซ่บหลาย อืม ผักกรอบๆ
J'ai déjà fait pipi.
ตกเนื้อก็อร่อย จ้า
Eh.
ข้ามลูกค่ะ จ้า
Qui, qui, qui,
พูดดีๆพูดดีๆพูดไม่เพราะ
qui, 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 qui. Je peux manger avec toi.
Je veux?
Hum. Je peux manger.
Non, non, spicy. พี่มง เผ็ด
J'aime bien.
อะต่ออะต่อเอาละจ้า มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อ
Ciao. Oui. I
เป็นกำลังใจคนหน่อยเลยเด้อบอกเลย
oui. Yes.
yes
Um.
เอามาคลิปนี้ของมาคลิปนี้
Bye bye.
สวัสดีจ้าบ๊ายบายอุ๊ยจะไม่เป็นฝ้าวเอาไปดีจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะ
Bye bye.
ไป